กสิกรรม ไร้สารพิษ ชีวิต ผาสุก เบิกบานแจ่มใส เย้ กสิกรรมไร้สารพิษชีวิต ผาสุก เบิกบานแจ่มใส เย้
อันนี้รถติดลมนะคะ ก็พี่น้องเราก็ลงมาช่วยกัน
ให้สัญญาณนะ
พลังมดพลังมดนะคะจวงพลังค่ะ รถเมื่อกี้เมื่อสักครู่นะคะรถติดหล่มนะคะ ตอนนี้พวกเราเลยต้อง ลงเดินนะคะ ก็ไม่ได้มีความหวาดหวั่น
เด็กๆว่าเองเอาอันเบาๆ เอาคนละชิ้นสองชิ้นลูก
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้รถมาถึงก็ได้เลิกได้ยามเล้ย
เย ดีใจมากค่ะได้ทำงานเลยนะคะ ช่วยเพื่อนนะคะ ช่วยเข็นรถดันอย่างแรงรถไปคนยังติด <laughs> รถออกค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่เอ็มสาธุค่ะ
โอเค ช่วย นี่เอาก้อนแบนๆจะได้เดินได้
สะพาน
ถามของให้ยายแล้วให้รวม เมื่อกี้รวมปรึกษา
อันนี้คือบรรยากาศการเก็บปุ๋ยนะคะ เก็บดิน เดี๋ยวนะคะ เรามาพูดคุยกับอาล่านะคะเจริญธรรมค่ะอาล่า
เจริญธรรมค่ะเจริญธรรมสันติดีทุกท่าน
วันนี้พาพี่น้องมาทำอะไรกันคะ
วันนี้นะคะ หลังจากที่เราปลูกกล้าผักเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะพาพี่น้องมาเก็บปุ๋ย ที่ว่าเนี่ยก็คือ ปุ๋ยสะอาด
เดี๋ยวทำเองเดี๋ยวทำเอง
ที่อยู่ตามเนี้ย
ต่อไปต่อไป
ตามพื้นดินเนี่ยนะคะตอนนี้เรามา เก็บดินในป่านะคะ มันเกิดจากการหมักตัวของใบไม้ซากพืชซากสัตว์ที่ทับถมมา หลายหลายสิบปีแล้วล่ะไม่เคยมีใครมาเอาไปใช้นะคะ เราเห็นว่าอันเนี้ยมีอาหารอุดมสมบูรณ์มากสังเกตได้จากพืชพันธุ์ที่ขึ้นนะคะ
ค่ะ
เขียวชอุ่มหมดเลย ทีนี้
ดินแบบร่วนซุยมากเลยนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะจะเป็นดินผงนะคะ
ค่ะ
ดินผง จากนั้นเดี๋ยวพอเราได้รวบรวมได้จำนวนเยอะๆนะคะเราก็จะเอาไปทำ ปุ๋ยปัสสาวะชนิดผงนะคะ
น้องสิ
ปุ๋ยปัสสาวะชนิดผงนี่ทำยังไงคะ
เปิดถุงให้เขาก่อน
คือวิธีการก็คือเราจะตีกล่อง
เปิดกระสอบเปิดกระสอบ
ขนาด1 ตารางเมตรนะคะ แล้วก็บรรจุดินพวกเนี้ย ดินผงพวกเนี้ยใส่ให้เต็ม แล้วก็เทฉีดลงไปประมาณ 80 ถึง 100 ลิตร นะคะ
อืม
แล้วก็ปิดทิ้งไว้7 วันนะคะ
อืม
พอเปิดออกมาเนี่ยเขาจะแห้งนะในสภาพที่พร้อมใช้งานเราก็จะ ระบายให้ ส่วนของแอมโมเนียนะคะระเหยออกไป แล้วเราก็จะตักไปใช้งานค่ะ ง่ายๆเลยนะคะอันนี้แบบปลอดภัยไร้สารเคมีจริงๆ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบพระคุณนะคะค่ะอนุโมทนาสาธุค่ะ
สาธุค่ะ
นะคะก็เป็นบรรยากาศการ
เดี๋ยวเราเปิด มีจอบอีกไหม
เก็บ ปุ๋ยนะคะเขาเรียกว่า เราใช้ของที่มีนะคะให้เกิดประโยชน์ค่ะ
อารวม เดี๋ยวหนูเปิดโรงใหม่เนาะ
เจริญธรรมค่ะ
ของอารมณ์จะขึ้นต้นไหน
แต่เยอะแค่หน่อย